แย่แล้วมองไม่เห็นอะไรเลย อะไรนะทำไมถึงโดนบังตาแล้วล่ะยังไม่ถึงเวลาไม่ใช่เหรอ มาเดี๋ยวฉันจัดการเอง เอ๊ะแผ่นมาร์กหน้าที่ซื้อมาใหม่อยู่ไหนกันนะ ฉันจำได้ว่าเพิ่งซื้อมานี่นา ขี้ลืมจริงๆนะโมก็อยู่ในลิ้นชักนั่นแหละลองหาดูดีๆเอ๊ะโมไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันหาให้เองขอบใจนะ ว่าแต่เอาไม้มาทำไมเหรอ ยังไม่ทันที่ครีมจะตอบคำถามก็มีงูตัวใหญ่สีดำสนิทโผล่ออกมาโดยพุ่งเป้าไปที่โม นี่นะ ได้แล้วฉันทำได้ เอ๋ยประสบการณ์ใกล้ชิดงูครั้งแรกรู้ทั้งรู้ว่าจะต้องมีงูโผล่ออกมาแต่พอเจอเข้าจังๆแล้วก็ทำเอาตัวสั่นขาสั่นเหมือนกันฮะ โมเป็นอะไรไหมโดนกัดหรือเปล่า ไม่ไม่เป็นไร ไม่ได้โดนกัด แล้วเธอล่ะครีมโอเคไหม อืมโอเคแต่ยังขนลุกไม่หาย อ้าว แล้วงูนั่นไปไหนแล้วตัวใหญ่ขนาดนั้นหนีไปตอนไหนทำไมไวจัง เออฉันโยนออกไปข้างนอกหน้าต่างแล้วล่ะตอนนี้ในห้องปลอดภัยหายห่วง ถ้าบอกไปตรงๆว่านั่นไม่ใช่งูจริงๆแต่เป็นของดำที่ถูกทำขึ้นมาโมคงจะกลัวจนอยู่ไม่สุขแน่แต่ว่าขืนฉันไม่บอกอะไรพวกเธอเลยแบบนี้ทั้งสองก็คงไม่ระมัดระวังตัวจนถูกทำร้ายได้ง่ายๆคงต้องเกริ่นอะไรสักอย่างแล้ว นี่ฉันว่านี่ต้องเป็นฝีมือของคนไม่หวังดีแน่ๆอย่างเจ๊เตียวอะไรเงี้ย เจ๊เตียวเหรอเจ๊เตียวเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้เธอจะเอางูมาปล่อยในห้องเพื่อทำร้ายพวกเราทำไมเราไม่เคยมีปัญหาอะไรกับเจ๊แกนี่ อะไรล่ะนั่นดึกดื่นป่านนี้เนี่ยนะ มีอะไรเหรออีฟที่โรงงานทักมาน่ะบอกว่าสินค้าเกิดปัญหาให้เข้ามาดูด่วน เวลานี้นะ ก็คงเป็นเรื่องใหญ่แหละไม่ไปไม่ได้ ถ้างั้นเรารีบไปกันเถอะขอเวลาฉันเตรียมตัวแป๊บหนึ่ง นี่มันเหตุการณ์อะไรกันเนี่ยมันไม่เคยมีในเนื้อเรื่องนี่นาตามเดิมแล้วโมจะถูกงูกัดจนอีฟต้องพาไปโรงพยาบาลสุดท้ายทั้งสองก็ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต อุตส่าห์คิดว่าถ้าสามารถช่วยโมได้พวกเธอก็ไม่มีสาเหตุอะไรที่ต้องออกไปข้างนอกแล้วแต่สุดท้ายก็มีปัญหาใหม่เข้ามาจนได้ อีฟฉันว่าอย่าเพิ่งให้โมออกไปข้างนอกเลยจะดีกว่านะเพิ่งเจอเรื่องน่ากลัวมาด้วยเดี๋ยวฉันจะไปแทนเอง อืมก็ดีเหมือนกันงั้นโมรออยู่ที่นี่ส่วนฉันกับครีมจะออกไปข้างนอกเองเดี๋ยวจะโทรหารามให้มาอยู่เป็นเพื่อนนะ หลังจากนั้นครีมก็ออกเดินทางไปพร้อมกับอีฟ หากพูดตามเนื้อหาในหนัง อีฟจะขับรถไปโรงพยาบาลด้วยความเร็วจนเกิดอุบัติเหตุ แต่พอเนื้อเรื่องเปลี่ยน อีฟเลยไม่ต้องรีบและขับแบบปกติ เลยทำให้ครีมใจชื้นขึ้นมานิดนึง เอาล่ะ ถ้าขี่ไปถึงครึ่งทาง เจ๊เตียวจะส่งดวงวิญญาณมาบังตา ทำให้อีฟมองไม่เห็นทาง พอบวกกับความเร็วเลยทำให้ทุกอย่างจบเฮ แต่เสียใจด้วยนะเจ๊ เพราะตอนนี้ฉันมาด้วย ก่อนจะถึงครึ่งทางฉันก็แค่สลับไปขับรถแทน เท่านี้ก็เรียบร้อย และจะรีบร้อนขอขับทันทีเลยไม่ได้ มันดูน่าสงสัย แถมเมื่อกี้อีฟก็มองฉันแปลกๆด้วย แย่แล้ว มองไม่เห็นอะไรเลย อะไรนะ ทำไมถึงโดนบังตาแล้วล่ะ ยังไม่ถึงเวลาไม่ใช่เหรอ มา เดี๋ยวฉันจัดการเอง ทว่าทันใดนั้น ครีมก็ถูกกลุ่มควันสีดำปิดตาด้วยเหมือนกัน แย่แล้ว ไม่นะ โอ้ย ตัวฉัน ที่นี่มันโรงพยาบาลไม่ใช่เหรอ ทำไมถึง ตื่นแล้วเหรออีฟ ใช่ ตอนนี้เราอยู่โรงพยาบาล เราขับรถชนต้นไม้ข้างทางน่ะ โล่งใจจังที่เธอฟื้น แบบนี้นี่เอง ขอโทษนะ ฉันประมาทเองแหละ ไม่ใช่ความผิดของเธอหรอก ฉันสิที่ทำอะไรไม่ได้เลย ทั้งที่ ทั้งที่ อะไรล่ะ ฉันรอฟังอยู่ เปล่าไม่มีอะไร ฉันโทรบอกโมกับรามแล้ว พวกเขากำลังตามมา งั้นฉันขอตัวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวมา ครีมลุกออกไป แล้วเดินขึ้นไปบนดาดฟ้าเพื่อสงบสติอารมณ์ พร้อมเรียบเรียงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ว่าทำไมเรื่องราวมันถึงได้แปลกเปลี่ยนไป บางอย่างกำลังเปลี่ยน เหตุการณ์เกิดขึ้นไวกว่าปกติ แถมสถานการณ์ก็ต่างไปจากต้นฉบับ อะไรที่ไม่มีในเนื้อเรื่องก็ดันเกิดขึ้น แต่ว่าการที่อีฟกับโมยังมีชีวิตอยู่ ถือว่าฉันได้ช่วยพวกเขาแล้วหรือเปล่านะ แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะ อีฟแขนหักเลยนะ การที่ฉันรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า มันควรทำให้พวกเขาปลอดภัย ไม่ได้รับบาดเจ็บเลยไม่ใช่หรือไง โถ่เอ้ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ทำไมฉันที่ไม่ใช่คนจากที่นี่ ไม่ใช่ตัวละครของเรื่องนี้ถึงโดนบังตาด้วยล่ะ ในบทมีแค่อีฟที่โดนนี่นา เจ๊เตียวก็ไม่ได้รู้จักฉัน ไม่มีทางที่เธอจะทำของใส่ได้หรอก เฮ้ย อยู่ตรงนี้นี่เอง ขึ้นมาทำอะไรที่นี่คนเดียวอะ อ้าวราม มาแล้วเหรอ คือฉันกำลังคิดอะไรเพลินๆน่ะ แล้วนั่นนายดูอะไรอยู่ อ๋อ ดูคลิปสลาแมนเดอร์ว่ายน้ำนะ ไม่มีโฆษณาคั่นด้วยนะ ขอบอก หากใครกำลังเบื่อโฆษณากวนใจ เราขอแนะนำ YouTube Premium กับโปรสุดพิเศษ ราคาเริ่มต้นเบาๆแค่หลักสิบ ต่ออายุแมวเดิมได้ รับประกันตลอดการใช้งาน และมีแอดมินบริการตลอด สนใจสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อไปได้เลยที่ แอท ด็อกกี้ พี เอ็ม แล้วอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Ghostly Home ด้วยนะ จะได้รับบริการแบบพิเศษไปเลย อันนี้ดีจริง ฉันเองก็สมัครแล้ว เธอเป็นอะไรหรือเปล่า มีอะไรเล่าให้ฉันฟังได้นะ รู้ไหม ฉันน่ะเป็นนักฟังเหรียญทองเลยล่ะ ขอบอก เป็นนักจ้อระดับโอลิมปิกมากกว่ามั้ง <laughs> ฮ่าๆจะว่างั้นก็ได้ ทำไมกันนะ เวลาอยู่กับรามถึงรู้สึกสบายใจแบบนี้ ถึงบุคลิกท่าทางจะดูบ้าๆบอๆ ทำตัวไร้สาระ แบบว่า เขาเคยเอาคลิปวิธีเลี้ยงตุ๊กแกให้ฉันดูด้วย แต่พอเวลาเครียด เขากลับทำบรรยากาศให้ดูสบายๆขึ้น นี่ราม ฉันมีอะไรอยากเล่าให้ฟัง ว่ามาเลย แต่ห้ามหัวเราะนะ อืม ฉันจะไม่หัวเราะเธอ ครีมเล่าเรื่องที่เธอข้ามมิติมาอยู่ที่นี่ และสาเหตุที่รู้เหตุการณ์ล่วงหน้าให้รามฟัง ซึ่งรามเองก็ฟังอย่างตั้งใจ จะไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะ มันอาจฟังดูเกินจริง แต่ทั้งหมดที่พูดมาฉันสาบานเลยว่าไม่ได้โกหก ฉันเชื่อเธอนะ และคิดว่าอีฟเองก็น่าจะสังเกตเห็นแล้วบ้างเหมือนกัน จริงเหรอ มินน่า ก่อนหน้านี้อีฟถึงมองฉันแปลกๆ ขอบใจนะรามที่รับฟัง ฉันสบายใจขึ้นเยอะเลย เหมือนได้ระบายไม่ต้องเก็บไว้คนเดียวอีกอะ ยินดีเสมอ นี่ฉันมีเพื่อนเป็นสาวจากต่างมิติเหรอเนี่ย ไม่ใช่โฮมเลสซังสินะ เดี๋ยวเฮ้ยยะ ลงไปข้างล่างกันเถอะ ไปซื้อหนมซื้อข้าวมากินกัน ตั้งแต่เกิดเรื่องของยังไม่ตกถึงท้องเลย ไปก่อนเลย เดี๋ยวฉันตามไป งั้นจะรออยู่ที่ห้องผู้ป่วยนะ หลังจากที่รามกลับลงไปแล้ว ครีมก็หยิบสมุดโน้ตเล็กๆขึ้นมา แล้วบันทึกเรื่องราวในปัจจุบัน พร้อมกับเขียนเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ทว่าในตอนนั้นเอง จู่ๆก็มีเสียงกระซิบที่จับใจความไม่ได้ลอยมาที่ข้างหู ก่อนจะมีตัวหนังสือสีแดงถูกเขียนลงในสมุดว่า
แกเปลี่ยนเรื่องนี้ไม่ได้หรอก แกคือเศษซากของโครงเรื่องที่ฉันไม่อนุญาตให้มี ไม่ใช่ตัวละครของฉัน
เกิดอะไรขึ้น โครงเรื่อง ตัวละคร นี่มันหมายความว่ายังไง แล้วทำไมพวกนั้นถึงรู้ว่าฉันมีตัวตนอยู่ในโลกนี้ล่ะ อุตส่าห์อยู่เงียบๆ ไม่ทำตัวเป็นจุดสังเกตแล้วนะ ครีมใช้เวลาพักหนึ่งในการทำความเข้าใจข้อความนั้น จนสรุปออกมาได้ว่า แบบนี้เองสินะ เรื่องแม่ค้าจิตหลุด ที่แท้ก็มีผู้เขียนบทอยู่เบื้องหลังนี่เอง โลกแห่งนี้คือสถานที่ที่ถูกสร้างขึ้นโดยใครบางคน ไม่แปลกเลยที่จะไม่สามารถรู้ที่มาที่ไปของตัวหนัง ไม่รู้ว่ามาจากไหน สร้างขึ้นเมื่อไหร่ หรือใครเป็นผู้กำกับ และคนเขียนบทอาจจะเป็นเจ๊เตียว หน่อย นางร้ายกว่าที่ฉันคิดไว้เยอะเลย ก่อนอื่นต้องตรวจสอบให้ได้ก่อน ว่าใครเป็นคนบอกตัวตนของการมีอยู่ของฉันให้เจ๊เตียวรู้ เห็นได้ชัดว่าเธอกำลังขัดขวางไม่ให้ฉันเข้าไปยุ่งกับเนื้อเรื่อง ดีละ ต้องเอาเรื่องนี้ไปคุยกับราม ราม อ้าว โม อีฟ แล้วรามล่ะ บอกจะมารออยู่ที่ห้องนี่นา หายไปไหนแล้ว รามลงไปข้างล่างนะครีม อ้าว ไปแล้วเหรอ โธ่ ไหนบอกจะไปซื้อของพร้อมกัน งั้นพวกเธอเอาอะไรไหม จะได้ซื้อมารวดเดียวเลย ถ้างั้น ฉันเอาเค้กช็อกโกแลตกับเค้กสตรอเบอรี่อ๋อ ซื้อน้ำใบเตยกับฝอยทองมาสองกล่องนะ โอ้โห ของหวานทั้งนั้น ได้ตัดขาแน่งานนี้ รามไปไหนของเขานะ โทรหาก็ไม่รับ ไม่ใช่ว่าแอบไปซื้อของก่อน เอ๊ะ เอ๊ะ นั่น อยู่ตรงนั้นนี่เอง ราม เอ๋ รามกำลังยืนคุยกับใครอยู่น่ะ น่ะนี้ นั่นมันรุธเลขาส่วนตัวของเจ๊เตียวนี่นะ สองคนนี้รู้จักกันด้วยเหรอ ไม่ได้การ งานนี้ต้องแอบฟัง <laughs> แกนี่ก็ยังคงเป็น น้องชายคนเดิมของฉันไม่เปลี่ยนเลยเนาะ อะไรนะ น้องชาย นี่สองคนนั้นเป็นพี่น้องกันเหรอ ทำไมถึงไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลย อย่าบอกนะว่า คนที่เอาเรื่องของฉันรวมถึงอีฟกับโมไปบอกเจ๊เตียวก็คือราม หน่อยแน่ ฉันไม่น่าไว้ใจพูดความลับให้นายฟังเลย ที่แท้ก็แค่คนหลอกลวงคนหนึ่ง นี่ครีมยังไม่มาอีกเหรอ หิวข้าวจะตายอยู่แล้วนะ อ้าว มาแล้วนี่นา งั้นไปกันเถอะปะ พวกเธอเป็นอะไรไปทำไมต้องทำท่าระมัดระวังกันขนาดนั้น หรือว่ามีงูเข้ามาอีกแล้ว ไหน อยู่ไหน ก็คงจะเป็นอย่างที่นายพูด ในห้องนี้มีงูอยู่จริงๆนั่นแหละ นั่นก็คือนายไงเล่า ไอ้อสรพิษเอ้ย เสียแรงที่เป็นเพื่อนกัน ถ้าไม่ติดว่าฉันเจ็บอยู่เลยก็ จะซัดนายให้น่วมเลยราม เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรของพวกเธอเนี่ย ฉันไปทำอะไรให้ตอนไหน ฉันไม่เคยทำไม่ดีไม่เคยคิดร้ายกับพวกเธอเลยเนาะ พูดไปก็เท่านั้น ฉันเห็นหมดแล้วที่นายคุยกับเลขารุธนั่น ฮะฮะ ก็แค่บังเอิญเจอกันนะไม่มีอะไรเลย ไม่มีงั้นเหรอ แน่ใจนะ ราม น้องชายคนดีคนเดิมของพี่รุธ เธอได้ยินด้วยเหรอ ใช่ เต็มสองรูหูเลยล่ะ หมดสิทธิ์แก้ตัว ที่แท้ก็เป็นนายที่ขายเพื่อน ฉันไม่ควรไว้ใจคนผิด อย่า อย่าเพิ่งโมโหเลยนะ ฟังฉันก่อน อย่าเข้ามาใกล้ ถอยออกไปเดี๋ยวนี้ อ้อ ติดตามตอนต่อไปใน อี พี หน้านะคะ